สวัสดีค่ะ วันนี้กรีนก็จะมาแนะนำตัวนะคะ ชื่อกรีนอยู่อ่างทองสูง 175 หนัก 65 นะคะ ก็มีคนชอบถามกรีนว่ากรีนได้ไปทำนมมาหรือเปล่า กรีนบอกเลยนะคะกรีนไม่ได้ไปทำนมมา แม่รักแม่เลยให้มาเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ วันนี้กรีนจะบอกว่ากรีนเปิดรับ swinging เป็นวันสุดท้ายนะคะ ค่าสมัครสมาชิกก็แค่คนละ 500 บาทเท่านั้นเองค่ะ อ้อ แล้วก็ บางคนนะคะเบี้ยวกรีนแบบว่าคิดว่ากรีนโกงอะไรอย่างงี้กรีนไม่โกงเลยนะคะ แค่จำนวนเงิน 500 บาท ถ้ากินโกงคุณแค่จำนวนเงิน 500 บาท คนอื่นที่ผ่านกินมา กินจะไม่อายเหรอคะ ฝากไว้เท่านี้นะคะ อยากรู้จักกินอยากคุยกิน add มาได้ add มาคุยกันได้ตลอดนะคะ กินอาจจะรับช้าไปหรือตอบช้า ก็บางทีคน add มาทักมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากโทรติดต่อกินก็ เบอร์มีอยู่ในเฟซนะคะ ทักกันได้คุยกันได้ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย